พี่น้อง เลาะยามเช้าโอ้นก เบิ่งถนน เอาเบิ่งถนนแล้วไปหน่อยคลิปถนนนี้แล้วค่ะ คลิปถนนคลิปบรรยากาศทั่วไป นี่ต้นมะละกอ ชมมะละกอก่อน มันมีลูกแล้ว โอ้คุณลูกมีไปอยู่ตรงเทิงคุณค่ะลูก พอรถเพิ่นมาไถอันนี้ออกนะไปเฮ็ดถนน พี่น้องเพิ่นมาไถดินออก ตรงนี้ได้หลุดไปแล้วนะเนี่ยขึ้นดอกไม้ นี่ขึ้นดอกไม้ กำลังออกดอกไม้ หอมหอม เบิ่งถนน คลิปนี้ก็ที่พามาเบิ่งถนน เพิ่นเทเสร็จแล้วพี่น้อง พาไปเบิ่ง เบิ่งบรรยากาศไปพร้อม ท้องฟ้า มีเมฆขาว นี่แหละค่ะ นี่เพิ่นเทเสร็จแล้วเมื่อวานนี่ค่ะพาเบิ่ง แต่ก็มันจะเป็นอันนั้นเนาะนี่กว้างอยู่ กว้างดีโล่งดี ดิน ก็ตั้งเดิมพระอาทิตย์ตรงนู้นพี่น้อง ชมกันถนนไปพร้อมชมบรรยากาศ ตอนเช้าไปด้วยนี่ก็มีโทรโข่ง ประกาศตามสายเนาะค่ะเขามีเรื่อง แจ้งมีอะไรเขาก็จะประกาศตามสาย โอ้ยกว้างกว้าง ถนนกว้างดี อันนี้เสาอะไรไม่วาง เสาวางอันนี้เดี๋ยวเพิ่นเพิ่นมาเก็บรายละเอียดค่ะมื้อนี้ เพราะว่าเพิ่งจะ เทเมื่อวาน เฮ็ดดีด้วยค่ะกว้างดี สูงด้วย สูงด้วยพี่น้อง ตอนนี้อากาศดีค่ะนี่ ต้นโพ ต้นโพต้นไทรศาลพ่อปู่ศาลประจำหมู่บ้าน ศาลหลักประจำหมู่บ้านโอ้ตรงนี้สูง อันนี้เป็นหนองเก้า สูงพี่น้องถนนสูงสูง กลับ ถนนเข้าบ้าน นี่ที่เป็นป่าเป็นหยัง นี่ค่ะต้นโพร่มไทร อยู่มาตั้งแต่โดนตั้งนานแล้วต้นโพต้นนี้จ้ะ ต้นโพเก่าต้นไม้เก่าแก่ประจำหมู่บ้าน ร่มรื่น พาผู้ชมบรรยากาศ เศร้าๆจ้ามาอัปเดตกันที่ถนน ขอบคุณทุกการรับชมนะคะสุขมัน ร่ำรวยทุกคนทุกคนจ้า